ดีครับผมวันนี้ VN Bodycar นะครับผมจะพาทุกคนมารีวิว ISUZU FTR 240 ตัวนี้นะครับผมลูกค้านำมาต่อตู้แห้งประตู 10 บานกับเรานะครับผมลูกค้านำมาไกลมากนำมาจากสุโขทัยเลยทีเดียว แต่เราจะให้ดูกันก่อนว่าตู้ประตู 10 บานมันเป็นยังไงให้ดูรอบๆคันก่อน สวยงามมาก คันนี้ผมอยากจะ present เหมือนกันผมชอบมากเดี๋ยวผมจะ present ให้ดูนะครับผมว่า 10 บานเนี้ยมันมีอะไรดีนะครับผม ด้านหลังเป็นไงครับ เรามาเริ่มจากด้านในกันก่อนครับผม ด้านหน้าโปรครับผมเป็นสเปคเหล็กพับลอนนะครับผมถ้าเป็นสเปคเก่าอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปถ้าเป็นสเปคเก่าจะเป็นปีเนียม แล้วก็เป็น zinc นะครับผม zinc ภายในปีเนียมภายนอกนะครับผมแต่ตอนนี้ เราเปลี่ยนแล้วซึ่งสเปคเก่านั้นมันทำให้เกิดการฉีกขาดเป็นรอยได้ง่ายจากการที่เราเกิดอุบัติเหตุเบรกกระทันหัน ทำให้สินค้าเลื่อนไปด้านหน้าไปกระแทกหน้าโปรนะครับผมจะเป็นรอยบุบได้ง่ายครับผมอันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นเหล็กพับครับผม ตัวพับลอนเนี่ยมันจะซับการกระแทกได้ดีและเกิดการฉีกขาดได้ดีกว่าอายุการใช้งานได้มากกว่าฉีกขาดนี่เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงจริงๆนะครับผม แล้วก็ด้านบนเหมือนกันครับผมเป็นเหล็กพับลอนเหมือนกันครับเกิดการฉีกขาด จากถ้าเป็นสเปคปกติจะเกิดการฉีกขาดจากพวก กิ่งไม้เกี่ยวสายไฟเป็นรอยฉีกขาดอย่างครับเราเลยเปลี่ยนจากเป็นปีเนียมมาเป็นเหล็กพับลอนหมดเลย ยืดอายุการใช้งานให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ สามารถกันกระแทกการ ฉีกขาดได้ดีแล้วก็ เป็นไปได้ยากเลยครับที่จะฉีกขาดเพราะมันเป็นเหล็กนะครับผม ตัวตู้นะครับภายในตู้เราจะพ่นสี บอลระเบิดจะเป็นอย่างนี้บอลระเบิดเป็นลายอย่างนี้ซึ่งมันกันการขีดข่วน ได้อย่างมากนะครับผม ตัวพื้นนะครับที่เราเห็นตรงนี้ สีดำ มันจะมีฝุ่นนิดนึงนะครับเรายังทำไม่เสร็จเดี๋ยวจะก่อนส่งลูกค้าเราจะเช็ดอะไรให้เรียบร้อยนะครับตัวพื้นนี่ครับเป็นสีดำเป็นพื้นเรียบธรรมดานะครับผม ฝังสเก็นให้ลูกค้ารัดสินค้าข้างละ6ตัวนะครับผมรัดได้เยอะมาก ตัวนี้ ประตูด้านข้างซ้ายขวาหลังเปิดได้หมดทุกบานนะครับผมสามารถใช้โฟล์คลิฟต์ขึ้นของได้สบายรวดเร็วนะครับผมข้อดีของมันคืออย่างนี้เลยขึ้นของสบายรวดเร็วขึ้นของได้เยอะตัว10ประตูเนี่ยฮะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาลูกค้าจะใช้ประตูท้าย2บานเวลาเราขึ้นของอย่างเงี้ยฮะเราต้องใช้คนมาดันของไปสุดนู่นอีกกว่าจะดันกว่าจะขึ้นกว่าจะดันกว่าจะขึ้นมันใช้เวลานานถ้าเป็น10ประตูนี้เปิดได้ทุกบานสามารถใช้โฟล์คลิฟต์ 4-5 คันขึ้นพร้อมกันทีเดียวไม่ต้องดันสินค้าเลยไม่ต้องมาจัดนั่งจัดสินค้าอีกนะครับผม ตัวนี้ present มาก ด้านนอกนะครับผมเหมือนกันครับเป็นปีเนียมครับผม ปีเนียมพ่นสีขาวด้านในเป็นซิงค์นะครับผมพ่นสีบอลระเบิดนะครับกันรอยขีดข่วนนะ ไฟตัวรถคันนี้ครับผม ลูกค้า request มาว่าอยากได้ไฟ LED ผมก็จัดให้ฮะ สวยงามมากลูกค้าชอบแต่งมากไฟท้ายให้ลูกค้า2ดวงไฟถอยให้ลูกค้า2ดวงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีติดตั้งไฟตรงเหมือนกันครับไฟท้ายอีก ฝั่งนี้อันชุดหนึ่งฮะ ไฟ stop lamp เหมือนกันไฟ stop lamp คือไฟด้านข้าง ไอตัวสีแดงส้มเนี่ยฮะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับเป็น LED หมดเลยครับด้านข้างซ้ายขวานะครับผม สวยงามมาก แล้วก็ภายในตัวตู้เราจะติดตั้งไฟภายในตัวตู้ให้ลูกค้าอีก4ดวงนะครับผมเป็นไฟเพดานตัวนี้ ส่องสว่างภายในตัวตู้นะฮะ สวยงามมากครับผมด้านหน้าของตัวตู้นะครับผมเรามีบันไดให้หนึ่งข้าง คือข้างซ้าย นี่ครับเป็นบันไดขึ้นลงตัวตู้ครับผมสามารถ เหยียบขึ้นลงได้แข็งแรงมากครับ ตัวนี้ที่เราเห็นยื่นมาทำไมลูกค้า สงสัยยื่นมาทำไมเดี๋ยวเราจะใส่เจาะรูใส่ ยางนะครับผมกันประตูตัวนี้เวลาเราเปิดมาจะได้ไม่กระแทกกับตัวตู้นะครับจะมียางรองอีกทีหนึ่ง นะฮะ อันนี้ที่ผมอยากจะ present มากเลย ตัวใหม่ อยากจะ present มากคือตัวสีของมัน ที่เราจะเห็นนี่เป็นสีเขียวนะครับซึ่งไม่ใช่สีเขียวแบบธรรมดาเป็นสีเขียวโทนเดียวกับ Lambo Huracan นะครับผม แจ่มมากสีชอบมากเป็นสีเดียวกับ Lambo Huracan นะครับสีเขียวโทน Lambo Huracan นะฮะ นี่ ด้านบนเรามีรางน้ำให้ครับ รางน้ำไม่เข้าตัวตู้แน่นอนเพราะตรงยางตรงนี้เห็นยางเราจะมียางเวลาว่าปิดปุ๊บจะมียาง ปิดเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็จะมี รางน้ำ ซ้อนกั้นอีกทีหนึ่งน้ำไม่เข้าแน่นอนฮะ แค่ถึงไม่มีรางน้ำน้ำก็ไม่เข้าแน่นอนครับซึ่งยางตัวนี้แน่นหนามาก ฝั่งนี้ก็มีครับผม นี่ เหมือนกันเอาไว้ยางรองประตูฮะ รองประตูเปิด ลูกค้าแล้วก็ตัวนี้ลูกค้า request มาอีกอย่างนึงคือชายล่างเราแต่งเพิ่มให้ลูกค้านะครับ ถ้าปกติคือ มีแค่ตัวนี้ มีแค่ถึงตัวนี้แต่ด้านล่างตรงนี้ลูกค้าเพิ่มมาอยากได้อยากแต่งไง เราเลยจัดให้ลูกค้าเลยทีเดียวนะครับผม สวยงามมากมีสปอยเลอร์ให้ครับพร้อมติดตั้งไฟ ทั้งคันเนี่ยถ้าลูกค้ามาทำกับเราเราติดตั้งเดินระบบไฟให้หมดนะครับเดินระบบไฟตามขนส่ง ได้หมดเลยนะครับผม ชอบมากสีเขียวเดินจากตรงนี้เลยหน้าโปขึ้นไป ไล่ตามเสาไปเลยครับ สวยมาก เป็นสีเขียวโทนเดียวกับ Lamborghini Huracan ครับผมชอบมาก สนใจสามารถติดต่อได้ครับ VN Bodycar ตามเลขนี้เลยหรือ search หาในเน็ตได้เลย VN Bodycar นะครับผม ขอบคุณมากครับ